อ๋อ อยากได้ราคาถูกก็ไม่บอกตั้งแต่ทีแรก ราคา 19,000 บาท เชิญโซนนู้นเลยค่ะ
อีฟฉันว่านะ นุ้ยอ่ะมันต้องมีเรื่องอะไรปิดบังเราแน่ๆเลย
ฉันจะต้องหาความจริงให้ได้
ใช่
ขอบคุณที่ใช้บริการร้านเรานะคะ
ค่ะขอบคุณที่ลดให้เป็นพิเศษนะคะ
ค่ะ ถ้ารอบหน้าจะซื้อมอเตอร์ไซค์อีกอย่าลืมมาซื้อกับหนูนะคะ หนูจะลดราคาให้เป็นพิเศษเลยค่ะ
ได้เลยค่ะถ้ารอบหน้าจะซื้อมอเตอร์ไซค์เดี๋ยวจะแวะเข้ามาดูนะคะ
ค่ะ นี่ค่ะกุญแจรถ
ขอบคุณค่ะ
ถ้าได้ลูกค้าโง่ๆแบบนี้สักวันละ4-5 คน สิ้นเดือนกระเป๋าที่ฉันอยากได้ก็คงซื้อได้สบายๆ
เป็นยังไงบ้างนุ้ยวันนี้ปิดยอดขายได้ไหม
ได้สิ เรื่องปิดยอดขายอะฉันไม่เป็นรองใครอยู่แล้ว
ใช่ นุ้ยเขาเนี่ยเป็นพนักงานดีเด่นประจำของร้านเลยนะ แล้วก็ยังมียอดขายเป็นอันดับหนึ่งของร้านด้วย ถ้าพวกคุณสองคนเนี่ยได้ครึ่งหนึ่งของนุ้ยเขาก็คงจะดี
คุณหลงก็พูดเกินไปค่ะ หนูก็แค่ทำหน้าที่ของหนูให้ดีที่สุดเท่านั้นเองค่ะ
ดีครับ พวกคุณสองคนถ้ามีเวลาว่างก็ถามนุ้ยเขาดู ให้นุ้ยเขาอ่ะสอนพวกคุณสองคนบ้าง ไม่ใช่วันๆเอาแต่เล่นโทรศัพท์มือถือ นุ้ย ยังไงก็ฝากคุณด้วยนะ เดี๋ยวผมขอตัวไปทำธุระก่อน
ได้ค่ะ
นี่นุ้ย เธอนี่สุดยอดจริงๆเลยนะ มีเคล็ดลับอะไรอ่ะ บอกพวกเราสองคนบ้างสิ
ใช่ใช่หรือว่าห่วงวิชา
ไม่หรอก ส่วนใหญ่ลูกค้าที่เขาจะเข้ามาซื้อรถอ่ะ เขาก็เตรียมความพร้อมที่จะซื้ออยู่แล้ว แล้วก็แค่แนะนำให้เขานิดหน่อยเท่านั้นเอง
อืม ฉันเข้าใจละ ขอบคุณมากนะ
อืมขอบคุณมากนะนุ้ย
งั้นถ้าไม่มีอะไรแล้วฉันขอตัวไปก่อนนะ
จ้ะ
อีฟฉันว่านะ นุ้ยอ่ะมันต้องมีเรื่องอะไรปิดบังเราแน่ๆเลย
ฉันจะต้องหาความจริงให้ได้ ใช่
ไม่ มีอะไรหรือเปล่าเนี่ยถึงได้นัดพี่มาในวันนี้
พอดีว่าไม่มีเรื่องอยากจะปรึกษาพี่หลงหน่อยอะ
มีเรื่องอะไรก็บอกพี่ได้เลยนะไม่ต้องเกรงใจ
งั้นไม่เข้าเรื่องเลยนะ พอดีที่ร้านอาหารของไมค์เพิ่งรับพนักงานใหม่มาสองคนอะ แต่ว่าพนักงานใหม่สองคนนี้เขาอยู่ไกลจากที่ทำงานมาก
อืม
ไมค์ก็เลยอยากจะซื้อมอไซค์สักคันให้พนักงานอะ
อืม
ไมค์ซื้อรถมอไซค์กับพี่หลงอยู่เป็นประจำเลยอยากจะปรึกษาพี่หลงหน่อยอะ
โห ไม้นี่สวยไม่พอยังใจดีนะเนี่ย ยังรับพนักงานเพิ่มไหมเดี๋ยวพี่จะได้ไปสมัครด้วย
พี่หลงก็ว่าไปไมค์จริงจังนะพี่
อืมจริงจังก็จริงจัง เออ เอาแบบนี้ไหมไม้ จริงๆถ้าใช้แค่ขับไปไปมาๆที่ทำงาน เอาสักราคาหมื่นกว่าบาทก็ดีแล้วนะ แต่ถ้ามายอยากเอาดีกว่านี้หน่อย ราคาก็อยู่ที่สักประมาณ20,000ก็มีนะ
อืม
เออ เอาแบบนี้ดีกว่า เดี๋ยวพี่ให้พนักงานของพี่เนี่ย ส่งรูปให้มายดูแล้วมายก็เลือกว่ามายอะชอบแบบไหน
สักครู่นะคะคุณลูกค้า ฮัลโหลค่ะคุณหลง
คุณนุ้ยถ้าคุณว่างคุณช่วยถ่ายรูปรถมอเตอร์ไซค์มาให้ผมหน่อยนะ
อ๋อ ให้อีฟส่งให้ได้ไหมคะพอดีตอนนี้นุ้ยติดลูกค้าอยู่อะค่ะ
ได้ครับ ไม่เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะพอดีพนักงานของพี่อะติดลูกค้าอยู่
อีฟอีฟอีฟเธอช่วยส่งรูปรถให้คุณหลงหน่อยสิพอดีฉันติดลูกค้าอยู่อะ
อ๋อ ได้สิ
เป็นยังไงบ้างคะคุณลูกค้าคันนี้ได้ไหมคะ
ฉันอยากได้ราคาที่ต่ำกว่านี้หน่อยค่ะ
ถ้าราคาที่ต่ำกว่านี้ คันนี้เลยค่ะ
ทำไมลูกค้าคนนี้มันเรื่องมากแบบนี้วะ
รถคันนี้ราคาอยู่ที่ 29,000 บาทนะคะ
ทำไมนุ้ยถึงไปบอกลูกค้าว่า29,000วะ จริงๆแล้วราคารถคันนั้นมันแค่19,000นี่
แล้วคันนี้ลดได้อีกเท่าไหร่คะ
คันนี้เดี๋ยวสักครู่นะคะ คันนี้ลดได้สุดๆ 4,000 บาทค่ะ เหลือ 25,000 บาทถ้วนค่ะ
อืมงั้นเอาคันนี้เลยค่ะ
ได้ค่ะ เดี๋ยวเชิญทำสัญญาทางนี้เลยนะคะ
ค่ะ
แบบนี้สิ จะได้ไม่ต้องพูดมาก
อ๋อ ที่แท้ มันก็เล่นตั้งราคาสูงกว่าราคาจริง แล้วก็ลดให้ลูกค้า แผนมันนี่ชั่วจริง อ๋อ ส่งรูปให้คุณหลงก่อนดีกว่า
อ่ะนี่ส่งมาพอดีเลย อ่ะ เดี๋ยวมายเลือกเองเลยนะ ถ้ามายถูกใจคันไหนอ่ะบอกพี่ได้เลยนะ เดี๋ยวพี่ลดให้เป็นพิเศษ ในฐานะที่มายใช้บริการร้านพี่เป็นประจำ
ค่ะพี่หลง ไม่เอาคันนี้นะพี่ เดี๋ยวตอนเย็นมายจะพาพนักงานเข้าไปเลือกสีที่ร้านนะคะ
ได้สิ มาย รถคันนี้ราคาอยู่ที่ 19,000 บาทนะ เดี๋ยวพี่ลดให้เหลือ 15,000 บาทไปเลย
ขอบคุณนะคะพี่หลง ลดให้ตั้งเยอะแน่
ไม่เป็นไร ก็ถือว่าช่วยๆกันไป
ถ้าพี่หลงให้ราคานี้ งั้นไม่เอาสองคันเลยนะ
ได้สิ ไม่มีปัญหา เอาสัก 4-5 คันไปเลยก็ได้ พี่อยากขาย
โอเคค่ะ งั้นเย็นนี้มายจะเข้าไปดูที่ร้านนะคะ
ได้สิ เออไม่ ถ้าไม่มีอะไรแล้วพี่ขอตัวก่อนนะ พอดีบ่ายเนี้ยพี่มีนัดอะ ไว้ถ้าพี่เสร็จงานเร็ว เดี๋ยวเจอกันที่ร้านตอนเย็นนะ
ค่ะพี่
สวัสดีค่ะคุณลูกค้า สนใจรถคันไหนเป็นพิเศษไหมคะ
เออแล้วคุณหลงอยู่ไหม
คุณหลงยังไม่เข้ามาเลยนะคะ ถ้าลูกค้าสนใจรถคันไหนเนี่ยสามารถสอบถามหนูได้เลยค่ะ
ฉันเอา2 คันนั้นนะจ่ายเป็นเงินสด
อ๋อได้ค่ะได้ค่ะ สองคันนั้นราคารวมกันอยู่ที่58,000 บาทค่ะ
ฮะ เมื่อกี้คุณบอกว่าเท่าไหร่นะ
ก็มอเตอร์ไซค์สองคันนั้นราคาคันละ29,000 บาทรวมกันแล้วสองคันก็58,000 บาทไงคะคุณลูกค้าตกใจอะไรเหรอคะ
แล้ว มอไซค์ราคา19,000 บาทมีคันไหนบ้าง
อ๋อ อยากได้ราคาถูกก็ไม่บอกตั้งแต่ทีแรก ราคา19,000 บาท เชิญโซนนู้นเลยค่ะ
นี่ทำไมคุณพูดจาน้ำเสียงแบบนี้เนี่ย
เฮน
ว่า
แกรอดูนะ มีเรื่องเด่นเย็นนี้แน่นอน
อะไรเหรอแก
แกรอดูละกัน
แต่งตัวก็ดูดี ทำมาเป็นบอกว่าอยากได้สองคันนั้น แต่พอรู้ราคา ก็ไม่ซื้อ ลูกค้าแบบเนี้ยฉันเจอมาเยอะละ ทำเป็นมาพูดว่าจะซื้อคันนั้นคันนี้ แต่พอเอาเข้าจริงก็ไม่มีปัญญาซื้อ
นี่คุณไปเรียกพนักงานคนอื่นมาต้อนรับฉันดีกว่านะ ฉันไม่อยากเสียเวลาคุยกับคุณแล้ว
พนักงานคนอื่นงั้นเหรอ ฉันเนี่ยคือพนักงานที่ดีที่สุดของที่นี่แล้ว ฉันว่าแกไม่มีเงินซื้อมากกว่า
นุ้ยทำไมพูดแบบนี้ ขอโทษด้วยนะคะคุณลูกค้า
ไม่ต้องยุ่ง นี่มันลูกค้าของฉัน
แต่ว่า
ไม่ต้องยุ่ง ลูกค้าแบบเนี้ยฉันเจอมาเยอะละ ทำเป็นมาบอกให้เราดีใจว่าจะซื้อคันนั้นคันนี้แต่สุดท้ายก็ตอบว่า ไว้วันหลังมาดูใหม่นะคะ
คุณรู้ได้ไง ว่าเขาจะไม่ซื้อ คุณใช้น้ำเสียงแบบนี้คุยกับลูกค้าได้ไง คุณนุ้ย คุณเป็นพนักงานดีเด่นของร้าน คุณคุยกับลูกค้าแบบนี้ได้ไง คุณรู้ไหม ว่าคนที่คุณคุยอยู่ตอนเนี้ยเขาคือใคร
แก
ว่า
หรือว่าคนนั้น เป็นแฟนคุณหลง
ไม่ใช่หรอกมั้งแก คุณหลงเขาไม่ได้ชอบผู้หญิงนะ
แกรู้ได้ยังไง ว่าคุณหลงไม่ได้ชอบผู้หญิง
ก็ฉันคือ
เขาคือลูกค้าคนสำคัญของผม แล้ว2 เดือนที่แล้ว ที่มียอดขายรถมอเตอร์ไซค์12 คัน ก็เป็นคุณไมค์เขาที่เป็นคนซื้อ
พอเถอะค่ะพี่หลง เรื่องนั้นมันไม่สำคัญ แต่เรื่องที่สำคัญคือ พนักงานคนนี้เขาบอกหมายว่า รถคันนั้นราคา 29,000 บาท แต่ก่อนหน้านี้พี่หลงบอกหมายว่า 19,000 บาท หมายว่าพี่หลงควรจัดการเรื่องนี้ก่อนดีกว่าค่ะ
คุณนุ้ย คุณแจ้งไป 29,000 จริงๆงั้นเหรอ
จริงค่ะ เมื่อเช้าหนูก็ได้ยิน แต่พอหนูไปดูบิล เขียนบิลแค่19,000ค่ะ
อีฟ
อยู่เดี๋ยวนี้ ผมว่าเรื่องเนี้ย มันต้องยาวแน่ๆ คุณกล้ามากเลยนะ ที่กล้าทำเรื่องแบบเนี้ยในร้านของผม คุณเตรียมตัวติดคุกติดตารางได้เลยนะ คุณได้เป็นพนักงานดีเด่น 3 เดือนติด งั้นแสดงว่าคุณก็โกงไปไม่น้อยเลยสินะ คุณคงไม่รู้สินะ ว่าสมัยเนี้ย เวรกรรมมันเร็วกว่า 5G เมืองไทยซะอีก คุณอีฟ เดี๋ยวคุณช่วยโทรแจ้งตำรวจดำเนินคดีให้ผมหน่อยนะ
ได้ค่ะคุณหลง
คุณหลงคะ
ไปกันเถอะคุณไมค์